เหมือนฝันเลือนลางเคว้งคว้างลอย
ไม่อยากเสียลุคเพราะหัวมันจากรังแคมัน Head and Shoulders สูตรใหม่ บอกลารังแคมัน พร้อมให้ผมนุ่ม ดุจแพรไหม
เช้าแบบนี้ Farmhouse Daily Sandwich เนี่ยแหละ อืม อร่อย Daily Sandwich ไร้ขอบ นุ่ม ไส้แน่น ความสุขของเบลล่า พิเศษ สิบสอง บาทถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
바로박이 모닝 마스크
มาร์กหน้าตอนเช้าก่อนทาครีมกันแดด
ใครเขาจะมีเวลา
สิบห้า วิทุกเช้า สวยยาวทั้งวัน
ปังมากแม่
มีสองสูตรซื้อเลยที่เซเว่นอีเลฟเว่น
Lively ยืดหยุ่นสองเท่า สวมเองง่ายแค่ดึงเบาๆ
คล้ายใส่กางเกงใน
Lively กางเกงซึมซับสบาย
การคั่วอย่างเชี่ยวชาญ ทุกอย่างต้องใช่ ทั้งเมล็ด อุณหภูมิ เวลา สี กลิ่น จนเกิด แครกแรกที่ใช่ ให้กลิ่นและรสชาติเฉพาะตัว เนสกาแฟเรดครับ
ไม่อยากได้มือถือสนุกสนุกแบบนี้เหรอ เป๋าเล็กแค่นี้ก็พับไปดี ใช่แหละ ต้องพับแล้ว ใหม่ Samsung Galaxy Z Flip ห้า
สูตรใหม่ดีขึ้นอีก เอส ยี่สิบหก Gold Pro ยู เอช ที กล่องทอง สฟิงโกไมอิลินเพิ่มขึ้นอีก
ใหม่ Swensen's Toasty Sundae อร่อยโดนใจ เริ่มต้น เก้าสิบเก้า บาทที่ Swensen's เท่านั้น
แค่ฟัง Spotify ก็ได้เจอ เจอ เจอเพลงที่ใช่
รถไม่ไหว
Spotify ให้เพลงที่ใช่ไปหาคุณ
อร่อยกับแมกโนเลียแล้วมาค้นหาความสามารถ ค้นหาตัวตนที่แท้จริง ค้นหาสเต็ปใหม่ๆให้โลกจำแมกโนเลียคุณค่าคู่ความอร่อย
เติมน้ำมันที่ Caltex ครบ เก้าร้อย บาท รับสิทธิ์ลุ้น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน และ ไอโฟน สิบสี่ Pro Max
เลอะเทอะเก็บคะแนนไว้แลกกาแฟดีกว่า
ลุ้นได้เลยครับพี่ไม่ต้องแลกคะแนน
สมาชิก Caltex Reward แค่บอกเบอร์โทรก็ได้สิทธิ์ลุ้นทันที เริ่ม หนึ่ง สิงหาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
กาแฟอร่อยอร่อยแต่น้ำตาลน้อยลงอยู่ไหนนะ
เนสกาแฟซองม่วง อยู่นี่นะ สูตรน้ำตาลน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เนสกาแฟซองม่วงนี่นะน้ำตาลน้อยลงซองม่วงต้องมาซองเนี้ยนะอร่อยมากค่ะ
เนสกาแฟซองม่วงอยู่นี่นะ
สู่มิติใหม่ของการซักผ้า Fine Line ซักผ้าสูตรเข้มข้น Natural Origin ลึกล้ำด้วยพลังสารสกัดจากธรรมชาติเข้มข้น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ช่วยขจัดคราบฝังลึก พร้อมช่วยขจัดกลิ่นอับชื้น สะอาดล้ำ Fine Line ซักผ้า Natural Origin
ไมบาซิน โอ ที ซี มินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ มีตัวยา สองสี่ ไดคลอโรเบนซินแอลกอฮอล์และเอมิลเมทาคริซอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สุขในแบบของโบต้องได้ลองอะไรใหม่ๆ กับยำยำจัมโบ้ซองใหม่นี่เลย เส้นเหนียวนุ่มลื่นแซ่บสุดสไตล์ไหนก็ไปให้สุดได้ยำยำจัมโบ้สุขให้สุดสไตล์เรา
บิดดีโดแล้วเป่าคาถา อยากเป็นเศรษฐีสแกนใต้ฟ้า
เศรษฐีดีโดเศรษฐีสีภาค
แจกทองคำมูลค่ารวมกว่า สี่จุดห้า ล้านบาท
ดื่มดีโดโอบิดฝาพารวยถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ ใหม่พิซซ่าฮอตค็อกเทลกุ้งจากเดอะพิซซ่าคอมพานีฉ่ำซอสใหม่เผ็ดเปรี้ยว เริ่มต้นเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้ถึง ยี่สิบ กันยายนนี้
ใหม่เมจิฟาร์มเฟรชเยลลี่อร่อยเขียวสนุก เยลลี่มะพร้าวและเฉาก๊วย ลองเลย
กัดเส้นเวเฟอร์กรอบสอดไส้ครีมเข้มข้นกัดเส้นอร่อยเข้มถึงใจ
ยูโร
เปิดมาอัดเต็มเต็มเชอร่าบอร์ดโปรไม่แตกแถมยังเนียนด้วยเทคโนโลยีไฟเบอร์เทคทำให้ผิวเรียบทาสีขึ้นง่ายประหยัดสี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหนียวทนเรียบจัดประหยัดสีใหม่เชอร่าบอร์ดโปร
เนสกาแฟโรบัสต้าแบล็คโรส เข้มสุด เข้มอะไรนะเข้มสุดขั้วดื่มเลย
ทำไมคุณแม่ถึงชอบทำอาหารคะ
หอมไหม
ยิ้มของเธอแค่ครั้งหนึ่งหัวเราะของเธอแค่ครั้งหนึ่งเธอรู้ไหมมีค่าแค่ไหน เธอเป็นคำและเป็นรางวัลและเป็นเหมือนดังของขวัญ ที่เติมให้ชีวิตฉันสวยงาม
รอยยิ้มของคนกินคือรางวัลของเรา
อย
ากสุดต้องใหม่เลแม็กซ์รสพริกปีศาจ extra chili เผ็ดจัด
เข้มจริง
กรอบพริกจริงเต็ม max ใหม่เลแม็กซ์พิเศษ สิบแปด บาท วันนี้ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้
เหมือนฝันเลือนลางเคว้งคว้างลอยไป
ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยอร่อยคุ้มค่า